นะครับผมขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nine Mart นะครับผมนี่เป็นคลิปถ่ายงานลอยกระทงของปี 2565 นะครับผม คลิปนี้ก็จะแปลกๆหน่อยนะฮะเพราะว่ามันถ่ายตอนกลางคืนเนาะกล้องอาจจะไม่ได้ชัดมากสักเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้กำลังเตรียมขบวนนะฮะแห่พัดตีบ เอ๊ะสำเนียงผมแปลกๆแฮะ ตอนนี้ก็เริ่มจุดไฟกันแล้วนะครับผม แม่มีตกใจด้วย ผู้คนก็เริ่มเข้ามาช่วยกันจุดไฟนะครับผม เตรียมจะเดินขบวนกันแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ล้อมวงช่วยกันจุดกันนะฮะ
ถ่ายคลิปตรงนี้เลย
ตรงนี้ผมจะเร่งสปีดเลยนะฮะเพราะว่ากว่าจะจุดเสร็จนะฮะก็ใช้เวลานานพอสมควรนะฮะ ตรงนี้ก็ช่วยกันจุดโคมไฟกันนะครับผม ครับผมช่วยถ่ายนะครับ นี่ก็เริ่มสว่างไสวแล้ว อันนี้จุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามมาก มืดๆหน่อยนะ ผมยังไม่นั่งนะฮะขอถ่ายแป๊บหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มเดินแห่กันแล้วนะครับผม ดูโคมไฟนี่สิ สวยงามมากเลยครับ ถึงกล้องจะมืดๆนะฮะแต่เห็นไฟอย่างนี้ก็สวยมากเลยนะฮะ ตอนนี้ก็เดินทางมาครึ่งทางแล้วนะครับผม มาดูวงตรงนี้นะฮะ ทางจะสนุกนะฮะ วันนี้โคมไฟก็เดินมาถึงแล้วนะครับผม ถึงจะบางอันก็ติดๆดับๆนะฮะ แต่ทุกคนก็สนุกกันได้ครับผม อันนี้ก็รำวงอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะ
ห้ามนะครับเรื่องห้ามนะครับ
นี่ก็เข้ามาอยู่ในวัดแล้วนะครับผมอันนี้
แต่เราครับการพระตีมาถึงแล้วนะครับก็
เตรียมจุดโคมลอยกันแล้วนะฮะ
ต้อนรับนะครับต้อนรับการพระตีก่อนเนาะ ปล่อยพร้อมกันนะครับถือว่าเป็นการปล่อยเคราะห์ปล่อยน้ำ
นี่กำลังจะเตรียมพร้อมจะปล่อยกันแล้วนะครับผม
เรื่องเอาใช้นะครับเป็นสิริมงคลกับหมู่บ้านเราทั้งสองหมู่บ้านนะครับ ขออธิษฐานร่วมกันนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องหมู่บ้านเขาเนาะหมู่บ้านใกล้เคียง ลูกหลานที่มาร่วมในงานวันนี้ขออธิษฐานเอานะครับเด้อ
ลอยขึ้นแล้วนะครับผม
ก็ เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ
นี่เตรียมพร้อมจะจุดไฟแล้วนะครับผม
บอกไฟดอกนะครับ เป็นเอานี่ถอยก็ได้ถอยก่อนนะครับถอยก่อนอันตรายนะครับบอกเข้าไปเอาไฟเนาะ ครับก็เป็นความโชติช่วงสว่างไสวนะครับ
แหมสวยงามมากเลย
ไปจนถึงจะลูกจะหลานเขาเนาะในการ ทำสมาชีพนะครับเจริญก้าวหน้าในหน้าที่
ตอนนี้ก็แห่มาถึงในวัดแล้วนะครับ ดูอย่างนี้โคตรสวยมากเลย
ครับก็ขอเจอกราบเรียนเชิญนะครับคนเฒ่าคนแก่เนาะอุปอยแม่นะครับเข้าในพระวิหารด้วยเดี๋ยวจะได้ร่วมกันนะครับเจ้าภาพ
ข้างนอกนะครับผม ตอนนี้กำลังจะเตรียมเผาสี่สายในวัดนะฮะ การเผาสี่สายนะฮะ เป็นประเพณีที่ทำกันมาทุกปีนะครับ เป็นความเชื่อกันว่าเป็นการปล่อยเคราะห์สิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายอะไรออกไปจากชีวิตนะครับ สิ่งไม่ดีอะไรของปีนี้ก็ปล่อยให้ผ่านพ้นไป ด้วยดีครับผม ตอนนี้เขาก็เริ่มเผากันแล้วนะครับผม
พาจุดสีสายแล้วหรือหยาดน้ำด้วยกันในก่อนเนอก็กลับบ้านกลับจองกันบ่หยาดน้ำคนต้นมันก็บ่ดี หยาดน้ำลาพระลาเจ้าด้วยกัน
อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จพิธีแล้วนะครับผม
มุจตุสัพพะสัพพะปินังสมิชันตุ สกายเยนะวาจานวาเจตสาวา เต กุตั มังปะกตังมยาย
นะครับผมภาพอาจจะโดนตัดไปอย่างนี้เลยนะฮะเพราะว่าแบตกล้องหมดพอดีเลยนะฮะก็ขอบคุณมากนะฮะที่ติดตามชมดูนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะฮะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามชมกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับผม